สวัสดีค่ะ เพชรอินไพร เพชรดา สวัสดีค่ะ ค่ะยังอยู่ในเรื่องของปราณจักระโยคะนะคะ เมื่อวานนี้ได้พูดถึงเรื่องของ ลมหายใจเพื่อที่จะเรียกว่าทำความสะอาดฐานใจกายของเรานะคะ ก่อนที่เราจะเดินปราณจักระนะคะ ก็อยู่ที่ลมหายใจด้วย ของเราสะสมเรื่องราวต่างๆไว้นะคะ แต่เมื่อเรารู้ว่ารหัสความดีนะคะ เราจะเดินไปข้างหน้า เราก็สามารถที่จะนำพลังดีๆ มาใส่ตัวของเราล้วนแล้วเราจะมีอะไรที่สะสมเอาไว้นะคะเรื่องดีเรื่องไม่ดีต่างๆนั้น ถ้าเกิดว่าเราปล่อยวางสิ่งต่างๆนะคะ เราก็จะสามารถที่จะนำพลังลมปราณของเรานี้แหละค่ะมาชำระล้างแล้วก็ทำให้ฐานจักระของเราเดินไปข้างหน้าได้อย่างดี ด้วยประสบการณ์ของเราเองนะคะ มีเรื่องดีๆ และไม่ดีๆเข้ามานะคะ แต่เราก็จะต้องดำเนินไปในการเดินหน้าของชีวิตของเราต่อไปนะคะ ในส่วนของ ลมหายใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในฐานของธรรมะหรือจักระนะคะ เรานำสิ่งตรงนี้มาใส่ตัวของเรา แล้วเราก็จะสามารถที่จะค่อยๆนะคะชำระล้างเพื่อให้รหัสของเราเนี่ยค่ะเดินไปข้างหน้าด้วยความสุขกายสุขใจนะคะ การปฏิบัตินะคะหรือจิตจักระจิตสมาธินะคะ ลมหายใจของเรานั้นนะคะ เราสามารถที่จะนำเข้าอยู่ในตัวของเราได้นะคะสวดมนต์ภาวนานะคะสำหรับตัวดิฉันเองนั้นก็จะอยู่ในเรื่องของธรรมะในการสวดมนต์ภาวนานะคะ สิ่งเหล่านี้เราเท่านั้นที่รู้ด้วยตัวของเราเองนะคะ สิ่งต่างๆนั้นถ้าเกิดว่าใจของเราอยู่กับบทสวดมนต์นะคะทำให้น้อมเข้ามาถึงความสงบนะคะ ความจิตของเราก็จะสงบหลังจากนั้นก็จะ เข้าสู่เรื่องของปราณจักระนะคะ แล้วก็ การเข้าสู่ปราณจักระนะคะ ก็จะ นับลมหายใจนะคะ ในส่วนของลมหายใจนะคะหายใจลึกๆเข้ามาเพื่อที่จะนำสิ่งดีๆเข้ามาด้วยตะกอนใจด้วยสิ่งที่ไม่ดีบางครั้งมันเข้ามาหาตัวของเราได้อย่างทุกมิติทุกเรื่องราวนะคะ ด้วยเรายังเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดานะคะ เราหายใจเข้ามานะคะนำพลังธรรมชาติ หลังจากนั้นนะคะเราก็กลั้นลมหายใจนะคะก็ตอนที่เราหายใจเข้าหายใจเข้าทางจมูกนะคะ นับ 1-3 หรือบางท่านอาจจะนับมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ช้าๆ ช่วงกลั้นลมหายใจนับ 1-5 ช่วงผ่อนลมหายใจให้ออกทางปากนับ 1-7 นะคะ สิ่งที่มันหนักๆนะคะ ที่มันเป็นตะกอนใจมันข้ามภพข้ามชาติมาในหลายสิ่งไม่มีใครต้องการความไม่ดีนะคะ แต่เมื่อเราอยู่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะค่อยๆชำระแล้วก็ปลดออกไปได้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ขอให้รหัสตรงนี้อยู่กับความเป็นความดีนะคะ ก็3ครั้งนะคะ เมื่อจิตของเราสงบนะคะ ก่อนที่เราจะเดินปราณเราหายใจในสูตรตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะเราหายใจนะคะแล้วก็ กำหนดในเรื่องของพลังธรรมชาตินะคะที่มีทั้งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลเบื้องบนคุณธรรมฝ่ายสูงสากลนะคะเราให้เห็นดึงสิ่งดีๆเรื่องดีๆเข้ามาอย่างจักระที่7ของเรานะคะจะเห็นเป็น นำสิ่งดีๆแสงแห่งชีวิตแสงแห่ง สว่างแสงแห่งดวงดาวแสงแห่งคุณธรรมแสงต่างๆให้หลั่งไหลเข้ามาไว้ตรงกลางของเรานะคะแล้วก็ค่อยๆชำระล้างออกไปเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆหมดไปให้เห็นเหมือนเป็นสีขาวแล้วก็เห็นความเป็นสีดำหรือความสกปรกนะคะ หรือสิ่งมลทินต่างๆในตัวของเราดิฉันมั่นใจค่ะว่าทุกคนมีตัวดิฉันเองก็มีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเอาเข้ามาตรงนี้แล้วเขาจะค่อยๆล้างออกไปให้เห็นเป็นสีขาวไล่สีดำไล่ออกไปไล่ออกไปไล่ออกไปนะคะอันนี้นะคะครั้งที่1นะคะ มันจะค่อยๆชำระล้างออกไปนะคะแล้วก็ฐานในส่วนของจักระพลังของเราก็จะค่อยๆล้างออกไปนะคะส่วนครั้งที่2นะคะหายใจเข้าลึกๆอีกค่ะกำหนดไว้จักระที่7นะคะแล้วกำหนดแสงเดิมนะคะจากความดีงามพลังบวกพลังบุญทั้งหมดนะคะบุญของเราอาจจะน้อยเราขอบุญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบุญจากจักรวาลนะคะเพื่อที่จะมาชำระล้างกำหนดลงไปให้ไหลลงไปเลยนะคะแล้วก็ให้เห็นตรงข้างๆกระดูกสันหลังของเราจะมีท่อเขาเรียกว่าท่อปราณนะคะข้างๆกระดูก สันหลังของเรานี่คือกระดูกสันหลังแล้วก็จะมีท่ออยู่ด้านข้างๆตรงนี้นะคะให้เราเปิดเลยนะคะสมมติตรงนี้ให้เปิดออกมาแล้วก็ให้ลมหายใจที่เป็นแสงหรือความสะอาดตรงนี้นะคะไล่ลงไปนะคะเราก็เห็นสีดำๆมาข้างๆท่อกระดูกสันหลังของเรานะคะเปิดแล้วก็ปลดอยู่ตรงกระดูกก้นกบของเราให้ไหลลงไปเลยนะคะให้ไหลลงไปนะคะเพราะว่ามันมีเยอะค่ะเราสะสมมานะคะจากประสบการณ์ของตัวเราเองนะคะด้วยจิตของเรานี่แหละค่ะมันจะมีอะไรเข้ามาเยอะมากเลยนะคะหลังจากนั้นครั้งที่3ค่ะดิฉันทำ3ครั้งทุกวันนะคะทำ3ครั้งนะคะแล้วก็ให้ไหลลงมาเช่นเดียวกันค่ะครั้งที่3นี้ก็ชำระล้างออกไปให้หมดนะคะให้เคลียร์นะคะเคลียร์ตัวของเราเองเมื่อเราเคลียร์นะคะเราก็จะเห็นตามที่ส่งใน YouTube ไปนะคะการที่ส่งมอบหรือการที่ทำนั่นหมายความว่าเราโชคดีเรารู้จุดนี้สิ่งที่มันไม่ดีต่างๆนะคะมันจะค่อยๆผ่อนปลนแล้วก็หมดไปนะคะเราก็สามารถที่จะทำทุกวันได้ทำบ่อยๆได้นะคะเมื่อร่างกายของเราสะอาดนะคะ จิตของเราก็จะเบานะคะเราก็สามารถดึงพลังแห่งความดีงามทั้งหมดเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่สะอาดแล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะ เดินปราณได้นี่คือลมหายใจชำระล้างนะคะก็เคยได้พูดไว้ก็ฝากไว้อีกนะคะด้วยเราทำทุกวันเราสอนตัวเราเองเนี่ยค่ะไม่ได้ไปบอกใครแต่เห็นหลายท่านที่นำไปทำแล้วเกิดประโยชน์แล้วก็ทักทายมาก็เลยอยากจะนำความดีตรงนี้ส่งออกไปเพื่อเป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นอีกช่องทางหนึ่งไม่มีอะไรที่ตายตัวไม่มีสูตรอะไรที่ตายตัวเพื่ออีกช่องทางหนึ่งในการเดินต่อไปนะคะก็ขอบคุณนะคะ ในการติดตามหากเป็นประโยชน์ก็นำสิ่งดีๆนะคะ ตรงนี้นะคะส่งมอบต่อเพื่อการดูแลตัวเอง เราเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาตินะคะ เราสามารถที่จะนำพลังบวกพลังบุญ พลังของเรามีอยู่แล้ว เราเกิดมาเป็นคนเราก็ต้องมีบุญแล้วค่ะ ในเมื่อบุญของเราอาจจะมีไม่มากพอเราก็ขอยืมหรือขอใช้สิทธิ์ของเราในการในเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติดึงพลังธรรมชาตินะคะ พลังบวกพลังบุญมาใช้กับตัวเราได้อีก ขอบคุณและสวัสดีพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ